ใช้นั่น
ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี เมื่อถึงช่วงค่ำชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี จะเตรียมอุปกรณ์สำหรับจับจักจั่นเพื่อเดินทางเข้าสวนลำไย เนื่องจากในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จักจั่นออกมาผสมพันธุ์และเกาะตามต้นลำไยกันเพื่อลอกคราบเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านจะใช้มือเปล่าในการจับจักจั่น และบางคนก็มีอุปกรณ์เป็นไม้ยาว ที่ด้านปลายใช้ถุงทำเป็นตะกร้อ เพื่อนำไปตักจักจั่นที่อยู่บนต้นลำไย ซึ่งช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี จะพบว่ามีจักจั่นออกจากพื้นดินมาเกาะที่ต้นลำไยภายในสวนผลไม้ เพื่อผสมพันธุ์เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการจับจักจั่นขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า ที่มารับซื้อถึงสวนเพื่อหารายได้เสริม โดยราคาของตัวจักจั่นแบบอ่อนหรือนางฟ้า จะมีราคาสูง โดยตัวอ่อนสามารถขายได้กิโลกรัมละกว่า 200 บาท และตัวแก่ขายได้ราคากิโลกรัมละ 150 บาท ซึ่งจะมีผู้นิยมบริโภคและสั่งกันเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
คือเราจะมาจับจักจั่นนะ มันจะมีทุกช่วงปีปีละครั้ง คือจะเริ่มมีตั้งแต่กลางเดือนมกรา นะไปจนถึงกลางเดือนมีนา จะเริ่มมีตั้งแต่เริ่มหน้าร้อนมาเราจะเริ่มมีแล้ว เริ่มมีตามสวนผลไม้นะจะมีตัวอ่อนขึ้นมามีดักแด้ขึ้นมา เกาะตามต้นไม้เพื่อลอกคราบนะ กลายเป็นตัวอ่อน ของจักจั่นคนก็จะมาจับ ตามสวนต่างๆตามสวนลำไยสวนทุเรียน สวนมังคุดต่างๆก็จะมีทุกๆปี ก็แล้วแต่พื้นที่นะพื้นที่ตามสวนอย่างสวนกรณีสวนลำไยก็คือ ถ้าสวนนั้นมีการรดน้ำดินบริเวณตรงใต้ต้น ลำไยต่างๆก็จะ นุ่มขึ้นแล้วลำไยตัวจักจั่นจะขึ้นมา สามารถขึ้นมาลอกคราบได้เยอะมีจำนวนที่เยอะ ยิ่งเป็นสวนลำไยใหญ่ๆก็จะมีจำนวนที่เยอะมาก หลายๆสวนก็จะเก็บไป ทำอาหารบ้างแต่กรณีเยอะๆก็จะเก็บไปเพื่อ ขายเพื่อเป็นรายได้ มาเลี้ยงครอบครัวตรงนี้เพราะว่ารายได้ก็ ราคาก็ถือว่าสูงพอสมควรมันอยู่ที่เนาะแล้วแต่บ้านแล้วแต่ผู้คือบางคนก็นำไปทอดอย่างง่ายๆคือนำไปทอดนะนำไปทอดเค็มหรือทำไปคั่ว บางคนทำเอาไปทำน้ำพริกได้หรือ ไปทำลาบ ไปทำผัดชาไปทำเมนูได้หลายๆอย่างแล้วแต่ใครจะคิดเมนูตรงไหนได้มันสามารถทำได้หลายอย่าง แต่หลักๆส่วนมากคือที่เขาจะมีทำขายก็คือ ทอด ทอดแบบเค็มๆนิดๆเหมือนทอดตั๊กแตนทอดอะไรขายพวกนี้ประมาณนั้นนะคือเรามาจับจักจั่นนะ
นายชานนท์ล้ำเลิศชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรียังบอกว่า
มันจะมีช่วงปีละครั้ง
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่จักจั่นออกมาผสมพันธุ์กันเป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านจะมีรายได้จากการออกจับจักจั่นขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าเป็นรายได้เสริม วิธีการจับก็ต้องมีเทคนิคเพื่อให้จักจั่นขายได้ราคา คือเมื่อจับมาแล้วต้องนำมาแช่น้ำเพื่อไม่ให้จักจั่นดำจากน้ำเยี่ยว หากไม่แช่น้ำเมื่อนำจักจั่นใส่กระป๋องจะทำให้เยี่ยวใส่กันเองจนตัวมีสีดำ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อก็จะนำไปขายต่อ โดยเมนูส่วนใหญ่ที่นำไปปรุงรับประทาน คือเมนูจักจั่นทอด
เอาเลไหลออกดีกว่า
เพราะเวลานำไปทอดจะมีสีเหลืองทอง
น่าเกลียด
หยอดซอสนิดหน่อยปรุงพริกไทยเล็กน้อย สามารถกินเล่นได้เพลินๆ
ไม่มาได้ไงรับปากยายแล้ว
สำหรับจักจั่นใน1ปีจะมีให้จับเพียง1ครั้งเท่านั้น
ต้องลอง
เป็นเหมือนรายได้เสริมให้กับผู้ที่ชื่นชอบการจับจักจั่น
เป็นพอไหมไม่รู้
และผู้ที่นิยมบริโภคก็จะได้บริโภคแค่เพียงปีละ1ครั้ง
เดี๋ยวนี้เลย นี่เมนูแบบง่ายๆทอดแล้วก็โรยรสดี
เหมือนเป็นเมนูพิเศษเช่นกัน
ปีนี้หลายๆพื้นที่อาจจะเป็นแถบชายแดนก็จะมี เยอะพื้นที่แถบชายแดนเนื่องจากที่นั่นมีสวนลำไยมากนะสวนลำไยใหญ่ๆก็จะมีจำนวน ปริมาณจักจั่นที่เยอะเยอะพอสมควร แต่หลายๆพื้นที่แถบนี้ก็ เนื่องจากมีสัตว์ป่าเนาะมีช้างป่าเข้ามา จุดใกล้ๆชุมชนตรงนี้ก็เลยอาจจะจับไม่ค่อยได้ต้องไปแถบชายแดน เพราะว่าแถบนี้มันอันตรายกว่าช่วงเวลาที่จับก็จะเป็นช่วง เริ่ม สมมติถ้าเป็นตัวแก่ก็จะเนี่ยจะเริ่มติดไฟอย่างนี้นะไฟที่เห็นนี่เริ่มติดไฟตั้งแต่6 โมงแล้ว6 โมงครึ่ง เริ่มติดไฟสักพักแล้วตัวแก่ก็จะลงมาเล่นไฟ ก็สามารถจับตรงนี้ได้แต่ถ้าเป็นตัวอ่อนก็จะเริ่ม ขึ้นมาจากดินนะเป็นดักแด้ขึ้นมาจากดินมาเกาะตามต้นไม้ตามยอดหญ้า เพื่อรอลอกคราบก็น่าจะไปอยู่ประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่าๆถึง3 ทุ่ม แล้วแต่พื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่แข็งๆแห้งๆแรงๆก็อาจจะขึ้นดึกหน่อย3 ถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าขึ้นวันๆถึงพื้นที่มีการรดน้ำในสวนก็ จะขึ้นได้ไวขึ้น2 ทุ่มก็จะขึ้นมาลอกคราบแล้วเป็นตัวอ่อนได้ไวขึ้น ปีนี้ก็จะน้อยกว่าเดิมเพราะว่า ช่วงนี้คือเดือนเริ่มหงายแล้วจำนวนจักจั่นก็จะเริ่มน้อยลงแล้ว ตัวแก่ก็จะเริ่มลงวางไข่ เพื่อเป็นตัวอ่อนในรุ่นต่อๆไปของ เป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนของเขาตลอดไปตรงนี้